สวัสดีค่ะ ไอเน็ตอาสาค่ะ และนี่คุณกำลังฟัง netarsa Podcast วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้ social network อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาในด้านของเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ มนุษย์เองก็ได้มีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆตลอดเวลานะคะ ที่จะเอื้ออำนวยต่อความต้องการ อีกทั้งยังสร้างความสะดวกสบายให้กับมนุษย์เป็นอย่างมาก ซึ่งการพัฒนาของเทคโนโลยีนั่นเอง ก็นำพาพวกเรานะคะมาสู่ยุคของสารสนเทศ ที่มีการคิดค้นการใช้สื่อในโลกออนไลน์ขึ้นมา ทำให้มนุษย์ในปัจจุบันส่วนใหญ่นั้นอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต และใช้เวลาส่วนมากไปกับเครือข่ายสังคมออนไลน์ หรือที่เรียกว่า social network นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือว่าใช้เพื่อความบันเทิง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเรียน ก็จะเห็นได้ว่าโลกออนไลน์นั้นมีอิทธิพลกับมนุษย์ในปัจจุบันมาก เสมือนกับเป็นปัจจัยที่ห้า ที่เข้ามาเสริมปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตมนุษย์แทบจะขาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ social network เองเนี่ย เขาก็มีข้อดีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางความคิดและกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการรับรู้ข้อมูลจากผู้อื่นนะคะ ทางด้านธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็เช่นกันค่ะ social network เนี่ยทำให้ผู้ขายเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์สินค้าที่ง่ายขึ้น ผู้ซื้อเนี่ยก็มีโอกาสเข้าถึงสินค้าได้ง่ายเช่นกัน แต่การที่ผู้ใช้งาน social network นะคะ มีโอกาสเผยแพร่ข้อมูลได้ง่าย รวมทั้งทุกคนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ และก็เข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่าย อาจจะทำให้ข้อมูลนะคะ มีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง อีกทั้งยังโอกาสที่จะสูญเสียความเป็นส่วนตัวด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคงไม่เสมอไปที่เราจะเจอกับปัญหาต่างๆใน social network แต่การรู้เท่าทันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็เป็นการดีที่เรานั้นจะได้ป้องกันและระวังภัยต่างๆได้ค่ะ วันนี้เรานำมาฝากทุกๆท่าน สิบ ข้อนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ เพราะอย่าลืมนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้จะถูกเผยแพร่ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโพสต์ข้อมูลที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ไม่เหมาะสม ข้อมูลที่นำไปสู่การเข้าใจผิด หรือข้อมูลที่พาดพิงบุคคลอื่นให้เกิดความเสียหาย ก็อาจจะส่งผลร้ายต่อตัวเราเองก็เป็นได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ อยากจะให้ทุกท่านระวังเรื่องภัยคุกคามที่ผ่านลิงก์นะคะที่ส่งมาให้ทุกๆท่าน เราควรใช้ความระมัดระวังในการคลิกลิงก์ต่างๆที่มากับการแชร์หรือว่าข้อความนะคะ หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ที่ แปลกปลอมหรือมาจากคนที่เราไม่รู้จักหรือแม้แต่เพื่อนนะคะ ซึ่งใช้ภาษาในการสื่อสารที่ดูแปลกไปจากปกติ เพราะนั่นอาจจะเป็นลิงก์ที่นำไปสู่ไวรัสนะคะ หรือช่องทางขโมยข้อมูลของเราแฮกเกอร์ก็ได้ อย่างที่สามนะคะ ถ้าหากว่าท่านอยากเข้าเว็บไซต์นะคะ เราแนะนำให้ท่านเนี่ยพิมพ์ที่อยู่ ยู อาร์ แอล ของ social network นั้นๆ โดยตรงบนเบราว์เซอร์นะคะ ให้หลีกเลี่ยงการเข้าเครือข่ายสังคม ผ่านทางลิงก์นะจากจากผลแสดงการค้นหาหรือว่าจากอีเมล เพราะว่าอาจจะเป็น ยู อาร์ แอล ปลอมที่นำเราไปสู่เว็บไซต์ปลอม เพื่อที่จะหลอกเอาบัญชีผู้ใช้หรือว่า password ของเรา สี่ ค่ะ อยากจะทุกท่านช่วยคัดกรองนะคะ คนที่มาขอเป็นเพื่อนเรา หรือขอเชื่อมโยงกับเครือข่ายสังคมออนไลน์ของเรา ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook ไอ จี นะคะ หลีกเลี่ยงการตอบรับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก่อน เพราะผู้ไม่หวังดีอาจจะแฝงมากับคนที่ขอเข้ามาเป็นเพื่อนเรา และหากพบคนที่เป็นเพื่อนซึ่งเราไม่รู้จักแล้วก็มีความน่าสงสัยเนี่ย เราก็ควรจะลบเขาออกจากการเป็นเพื่อนได้เลยค่ะ ห้า ค่ะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เพราะว่าผู้ให้บริการแต่ละรายนะคะ เขาจะกำหนดการตั้งค่าส่วนตัวไว้เพื่อไม่ให้ข้อมูลหรือสิ่งที่เราทำนั้นหลุดออกไปยังคนที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นเนี่ยเราควรตั้งค่าให้เพื่อนเท่านั้นที่สามารถเห็นกิจกรรมของเราเห็นรูปเราเห็นโพสต์เรานะคะ และก็หลีกเลี่ยงการตั้งค่าสิ่งที่ เราทำให้เป็นสาธารณะหรือคนทั่วไปเห็นได้ อย่างที่หกค่ะ ไม่แสดงข้อมูลส่วนตัวที่เป็นความลับนะคะ เช่นบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดที่อยู่นะคะ บัตรเครดิต หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของเราลงในโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของข้อความรูปภาพ ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางที่ให้มิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีเนี่ยสามารถแฝงตัวมากับกลุ่มเพื่อนที่เราอนุญาตให้เขาเข้าชมได้ และเขาอาจจะนำข้อมูล ไปใช้สวมรอยเป็นตัวเรา ใช้ในการยืนยันตัวตนเพื่อทำธุรกรรมต่างๆได้นะคะ อย่างที่เจ็ดค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ เปิดใช้งาน Do Not Track นะคะ เพื่อป้องกันการติดตาม และก็การเก็บข้อมูลของผู้ให้บริการผ่านเว็บไซต์ต่างๆที่เราเข้าใช้งาน เพราะอาจจะมีผู้ไม่หวังดีที่เขาจะลักลอบเข้ามาขโมยข้อมูลนะ ซึ่งปัจจุบัน มีเว็บเบราว์เซอร์ที่เปิดใช้งาน Do Not Track ได้นะคะ เช่น โคมนะคะ วิธีการง่ายมากค่ะ ให้ท่านเข้าไปที่โคมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้มองหา สาม จุดนะคะ อยู่มุมขวาบน ให้ท่านคลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ให้ท่านเลือกตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นให้เลื่อนหาความเป็นส่วนตัวค่ะ เมื่อเจอแล้วให้คลิกเลยนะคะ เมื่อคลิกเนี่ย เขาก็จะให้ท่านเลือกปิดหรือเปิดนะคะ การติดตาม ตรงนี้อยากให้ท่านเลือกปิดนะคะ ไม่ให้เขาติดตามเราค่ะ ไม่ให้เขาเก็บข้อมูลหรือพฤติกรรมการใช้งานของเรานะคะ แปด ค่ะ ไม่ควรโพสต์บอกผู้อื่นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หรือเราจะไปไหนนานเท่าไหร่ ไปกี่นาทีนะคะ โดยเฉพาะการโพสต์แบบสาธารณะหรือว่า Public เพราะว่าโจรร้ายนะคะ เขาอาจจะแวะเวียนมาเยี่ยมบ้านท่าน เวลาที่ท่านเนี่ยไม่อยู่หรืออาจจะแวะดักทำร้ายเราได้นะคะ อย่างที่เก้าค่ะ อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณอย่างสูงนะคะ ในการรับข่าวสาร และอย่าปักใจเชื่อข้อมูลที่เผยแพร่เข้ามาในทันทีนะคะ รวมทั้งการกล่าวอ้างถึงแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นๆ เพราะอาจมีการสวมรอย หรืออ้างจากผู้ไม่หวังดีเพื่อสร้างข่าวปลอม หรือสร้างความเสื่อมเสียต่อแหล่งที่มานั้นได้ ให้ทุกท่านนะคะ ตั้งสติก่อนทุกครั้งที่รับข่าวสาร และสืบแหล่งที่มาให้แน่ใจนะคะว่าแหล่งที่มานั้นน่าเชื่อถือก่อนที่จะไปเผยแพร่หรือว่าแชร์ให้กับผู้อื่น อย่างสุดท้ายค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ตระหนักอยู่เสมอว่า social network นะคะ มันเป็นสังคมเสรี แม้ว่าทุกคนนะคะ จะมีสิทธิ์ในการแสดงออกความคิดเห็น แต่ทุกคำพูดและการกระทำที่ไม่เหมาะสม ก็สามารถเป็นเหตุให้ในการฟ้องร้องได้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายกัน social network นะคะ เขาก็มีประโยชน์ดีๆมากมายนะคะ ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ แต่ถ้าเรารู้จักใช้อย่างระมัดระวัง ก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถสนุกสนานกับสังคมออนไลน์ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หากท่านใดนะคะ มีความสงสัยนะคะ หรือยังไม่เข้าใจ ท่านสามารถเข้ามาที่เพจของเราได้นะคะ แล้วเราก็ฝากติดตามที่เพจของเราด้วยนะคะ เพจของเราก็ชื่อเพจ netarsa by dtac นะคะ netarsa Social Activity netarsa และก็ netarsa Online Official นะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝาก Subscribe นะคะ ที่ YouTube ของเราด้วย นั่นก็คือ netarsa Official ค่ะ